สวัสดีที่สู้ผู้สู้คนครับผม มาละพี่น้อง รัฐบาลไทยปู่ศูนย์เจ็ดสูตรทำเงินเนาะพี่น้อง ปู่ศูนย์เจ็ดสูตรทำเงิน หนึ่งมิถุนายนนั่นบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งมิถุนายนนั่นบ่เข้ารถ เข้าแตะเลขวิ่ง เข้าแตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์กับเก้านี่เข้าที่ศูนย์จับคู่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเลขมันออกศูนย์สอง แต่ว่าในเลขวิ่นนี่บัดบ่มีอันศูนย์นี่พี่น้อง แต่ว่าวิ่งบัดมีศูนย์ งวดนี้ก็คือกัน เลขวิ่นบ่มี ในเลขวิ่นบ่มีแปดแต่ว่าหันมีเลข แต่ว่าปู่หันบัดให้มีเลขวิ่งแปดนะพี่น้องคือคล้ายๆกันคือกันหมด เป็นทั้งสี่ทุกงวด เอามาตามกันต่อพี่น้อง วันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปด วันที่สิบหก หกแปด อันนี้คือรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเอ้ย ปู่ศูนย์เจ็ด สูตรทำเงิน มาเบิ่งเลขติดเลขในตารางบัดนี้เลขวิน ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง วิน วิ่งบนล่าง แปด แปดกับเจ็ดพี่น้องแต่ว่าในเลขวินบ่มี บ่มีแปดเด้ คืองวดมื้อหนึ่งหั่นล่ะ งวดมื้อหนึ่งเลขวินกับบ่มีศูนย์คล้ายๆกันคือกัน ปูเน้นที่เจ็ด ปูเน้นเจ็ดได้อพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายแลน ส่วนจับคู่ บนล่างได้พี่น้องได้จับคู่กับบนล่างให้กันหาศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง เก้าคู่บนล่างไปกลับ บาดนี้มาเบิ่งมาเบิ่งปูปูขีดตัดตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งปูขีดตัดตัวใดกับปูสายตัดเนาะพี่น้อง บ่มีงวดที่บ่ตัด ตัดตัวออกก็มีทั้งสามงวดก็มี ตัดหาหนึ่ง ตัดหาสองนี่แม่นอยู่นี่หาสองมันออกไปแล้ว แต่ว่าหกสองนี่กับหาหนึ่งว่าเป็นตัดตัดเนาะพี่น้องมันมาได้ นี่ล่ะปูตัดสามคู่ เลขเก้าคู่ตัดสามคู่มันที่เหลืออยู่หกคู่บัดนี้ เลขเก้าคู่ตัดสามคู่เหลืออยู่หกคู่ มาที่นี่มาเบิ่งตัวแน่นบัดนี้ ปูเน้นเจ็ดสอง ตัวเดียว เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เป็นตัวร่องเพราะว่าเลขวิ่งนี่แปดกับเจ็ดปูเน้นที่เจ็ดแด้ ปูเน้นที่เจ็ด ปูก็เน้นที่เจ็ดเจ็ดสองเม็ดเดียว เอาแคปหน้าจอครับผมวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปดปู่ศูนย์เจ็ดสูตรทำเงิน เลขวิ่งนี่ก็มีหาหกเจ็ดแล้วก็ศูนย์หนึ่งสอง ปูให้วิ่ง แปดกับเจ็ดเน้นเจ็ด ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ห้าสองหกสองเจ็ดสอง เลขเก้าคู่ปูตัดไปแล้วสามที่เหลืออยู่หก แล้วก็ ตัดหาหนึ่งหาสองหกสองนี่ปูตัดไปแล้ว ปูเน้นตัวเดียว เจ็ดสองตัวเดียวโคโล เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์นี่เป็นตัวร่องเพราะว่าเลขวิ่งปูเน้นที่เจ็ดพี่น้อง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเป็นตัวร่องปูเน้นเม็ดเดียวเจ็ดสองพี่น้องเขาแคปหน้าจอได้สามารถกระจัดตะขัดกระพานได้ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางไม่ชอบก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ เอา กราบขอบพระคุณปู ศูนย์เจ็ดหลายขอให้พี่น้องเข้ามันมันแห้งๆปังๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม